คนที่มีบุญแล้วไม่มีใครอยากตาย อยากตายไหม ถ้ามันความจริงถ้ามันจะตายจริงเราก็อยากตาย จำใจต้องตายนะ ถ้าบุญในขณะนั้นสามารถเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้ อธิสมารกายเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าอยู่แล้ว ออกจากร่างกายสภาพก็เป็นอย่างนั้นเช่นร่างกายมันก็เต็มด้วยความสกปรก ถ้าขณะนั้นจิตเป็นฌานก็เป็นพรหม ออกไปที่ยิ่งเป็นพรหมก็สวยกว่าเทวดาได้นางฟ้า ก็เห็นร่างกายยังสกปรกใจก็รังเกียจ แต่ว่าบังเอิญกาลเวลาไม่ถึง จำเป็นต้องกลับฟื้นขึ้นมาอันนี้ก็สลดใจเหมือนกัน ตอนยัดเขาอยู่ในของสกปรกตามเดิมใช่ไหม ก็ต้องคิด เราก็ไม่คิดมันดีกว่า คิดมันทำไม คิดไปก็หลีกเลี่ยงไม่พ้น คนทั้งหลาย รับฟังในการแนะนำเจริญกรรมฐาน แล้วการเจริญกรรมฐานขั้นต้น คำว่าต้นนี่ต้องทำทุกวันเหมือนกันหมดจนกว่าจะตายเนี่ย ก่อนภาวนาและก่อนพิจารณา อันดับแรกขอทุกคนปรารภเรื่องศีลก่อน ให้คนนึกศีลของเราที่มีอยู่ว่าวันนี้ศีลบกพร่องไหม ถ้าบกพร่องที่ขาบทไหนก็ตั้งใจสมาทานศีลก่อน คิดว่าเราจะครบในศีลตลอดชีวิต หลังจากนั้นตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำ ไว้ในอุปริกาสูตร ก็ทรงตรัสว่าเมื่อปรารภศีลแล้วให้ทุกคนตั้งใจระงับนิวรณ์ นี่อย่างนี้ต้องขึ้นต้นเหมือนกันหมดยันนิพพาน นิวรณ์มีห้าประการหนึ่งความรักสวยรักงามเป็นต้น สองอารมณ์ไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปห้าสงสัยในความดีที่เราปฏิบัติ ทั้งห้าประการนี้ต้องระงับขณะที่ภาวนาและพิจารณา ถ้าขณะที่เราภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดี จิตข้องในนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งวันนั้นสมาธิไม่เกิด เวลาพิจารณาก็คือว่าไม่นึกถึงมัน นึกถึงเฉพาะลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็ภาวนาหายใจออกก็ภาวนา ขณะใดที่จิตรู้ลมหายใจเข้าใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีไม่มีอารมณ์อื่นแทรก เวลานั้นถือว่านิวรณ์ระงับจากจิต ถ้านิวรณ์ทั้งห้าระงับจากจิตเวลานั้นจิตก็เป็นปฐมฌานทันที คำว่าปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าหนึ่งวิตก สองวิจารใคร่ครวญ สามปีติความอิ่มใจ สี่สุข เกิดความสุขทางใจมันสุขอย่างยิ่ง ห้าเอกตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง หมายความอารมณ์จับอย่างใดหนึ่งมันจะทรงตัวอยู่ หลังจากนั้นฌานที่สองสามสี่ก็ว่าเรื่อยไปแค่ฌานหนึ่งก็พอ เมื่อจิตสามารถระงับนิวรณ์ได้ชั่วขณะหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ใช้พรหมวิหารสี่ควบคุมใจ จิตใจที่เยือกเย็นทรงฌานได้ คือหนึ่งให้มีเมตตาความรัก ที่ว่าคนและสัตว์ทั้งโลกเป็นที่รักของเรา เราไม่เป็นศัตรูกับใครข้อที่สองมุทิตา มีความสงสารถ้าไม่เกินวิสัยถ้าเขามีความทุกข์เราจะเกื้อกูลให้มีความสุขตามกำลัง สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วย และก็ข้อที่สี่อุเบกขาวางเฉย เห็นบุคคลใดสัตว์ใดเพลี่ยงพล้ำ รับความทุกข์เราไม่ซ้ำเติมให้ทุกข์ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าจิตทรงพรหมวิหารสี่ครบถ้วนอารมณ์ก็มีความเยือกเย็นจิตทรงฌานสนิท หลังจากนั้นจะภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดีจิตจะทรงตัว นี่เป็นวิธีเริ่มแรกที่เราจะปฏิบัติ ตั้งแต่วันศึกษาวันต้นจนกว่าจะเข้านิพพานต้องใช้พื้นฐานนี้เป็นปกติ นิพพิทาญาณเกิดแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นไปก็ใช้บทพิจารณา และบทพิจารณาวันนี้จะขอนำเรื่องพระรัฐบาล มาเล่าสู่กันฟังเป็นบุคคลตัวอย่าง ว่าพระองค์หนึ่งท่านชื่อว่ารัฐบาล ท่านเป็นลูกมหาเศรษฐีขอเล่าตอนปลายเลยนะ ท่านตั้งใจจะบวชแล้วก็บวชได้สมจริงพระบิดามารดาจำใจ เมื่อบวชแล้วก็เข้าไปพระอยู่พระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนกรรมฐานตั้งแต่เบื้องต้นถึงอรหันต์ สอนโดยย่อจบท่านก็เข้าป่า ปฏิบัติไม่นานนักก็ไปอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ หลังจากนั้นท่านก็ลาพุทธเจ้ามามาเยี่ยมพ่อแม่ แต่ตอนมาเยี่ยมจะว่าอะไรกันมั่งของงดไม่เล่าตอนนี้มันจะช้าเกินไป ตามปกติเมื่อท่านเป็นฆราวาส ในสมัยก่อนมหาเศรษฐีนี่เขาต้องเฝ้าพระราชาเหมือนเขาขุนนางผู้ใหญ่ เข้าเฝ้าพระกษัตริย์เหมือนกันของนางผู้ใหญ่เข้าพร้อมกัน เวลาที่พ่อเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ ก็มักจะชวนท่านไปอยู่เสมอ ฉะนั้นท่านกับมหากษัตริย์คือพระเจ้าโกรัพยะก็รู้จักกันดี เมื่อมาที่บ้านแล้ววันหนึ่งก็เข้าไปในพระอุทยานในสวนของพระเจ้าโกรัพยะ ไปพักเป็นเงียบๆก็ปรากฏว่าวันนั้นพระเจ้าโกรัพยะเสด็จพระราชอุทยานเหมือนกัน ก็ไปพบพระรัฐบาลเข้า ท่านจำได้เพราะเคยเห็นเป็นปกติจึงเข้าไปคุยกัน พระเจ้าโกรัพยะก็ถามว่าคุณรัฐบาล ความจริงคุณเป็นลูกมหาเศรษฐี และก็เป็นลูกคนเดียวพ่อแม่ก็รวยมาก ขณะที่เป็นฆราวาสอยู่ต้องการอะไรก็ได้สมความปรารถนา เวลานี้คุณบวชพระพระนี่มีความต้องการไม่สมหวัง เวลาที่ต้องการร้อนอาจจะได้เย็น ต้องการเย็นอาจจะได้ร้อน อยากใช้แกงอาจจะได้ของแห้ง อยากใช้ของแห้งอาจจะได้ต้ม มันไม่ตรงความประสงค์มีความลำบาก ท่านทำไมไม่อยู่รับตำแหน่งมหาเศรษฐีจากพ่อจะได้ไม่ลำบาก ทางรัฐบาลก็ถวายพระพรว่าพระมหาราชาขอถวายพระพรมหาบพิตรราชสมภาร ความจริงเป็นฆราวาสมีความดี มีความปรารถนาสมหวังแต่เป็นพระก็ดีเหมือนกันมันต่างคนต่างดี ที่ต้องการเป็นพระเพราะหนี มันมีเหตุสี่ประการนะ แต่บอกว่าที่หนีไปบวชก็หนีความพร่องของจิต ตามธรรมดาชาวโลก ชาวโลกที่ไม่มีพอมีจิตพร่องอยู่เป็นนิจเป็นท่าของตัณหา ด้วยจิตมันไม่พอจิตมันพร่องความต้องการนั้นไม่เต็ม เป็นธาตุของตัณหา พระเจ้าโกรัพยะก็ถามว่ามันมีความความหมายเป็นยังไง ท่านก็ตอบว่าตามธรรมดาคนเราหาความพอไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอย่างพระองค์ เวลานี้เป็นพระราชาเมืองนี้ใช่ไหม พระเจ้าโกรัพยะก็บอกว่าใช่ แต่ก็ถามว่าถ้ามีประเทศใกล้เคียง มีทรัพย์สมบูรณ์แบบทุกอย่างครบถ้วน แต่อ่อนแอในการป้องกันตัวกำลังป้องกันประเทศ ถ้าพระองค์สามารถจะยึดเอาได้โดยง่ายโดยไม่เสียกำลังรบจะเอาไหม พระเจ้าโกรัพยะบอกเอา ถามไปกี่เมืองก็เอาหมด ท่านถามว่าในเมื่อยึดประเทศต่างๆภายในซีกฝั่งนี้ของมหาสมุทรได้ทุกประเทศแล้วเป็นของพระองค์ ท่านก็บอกว่าฝั่งมหาสมุทรฝั่งโน้น มีประเทศที่มีความสมบูรณ์ทุกอย่างทรัพย์สินมีมาก แต่อ่อนแอในการป้องกันตัวพระองค์ยึดได้โดยง่ายจะเอาไหมท่านบอกว่าเอา เอาทุกอย่าง พระรัฐบาลก็บอกว่านี่โลกมันพร่องแบบนี้ มันไม่เต็มมันไม่พอ จิตใจของชาวโลกมันพร่องและจะเป็นทาสของตัณหาคือตัวอย่างมันไม่จบ การบวชเนี่ยพ้นจากความพร่องแล้วก็ไม่เป็นทาสของตัณหา คือรวมความว่าท่านบวชเพื่อการตัดความไม่พอให้เหลือตัวพอ และก็ไม่อยากได้อะไรต่อไปแม้แต่ทรัพย์สินในความเป็นมหาเศรษฐีท่านก็ไม่อยากได้ รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่เจริญกรรมฐาน ก่อนที่จะภาวนา ให้พิจารณาเสียก่อน คำว่าพิจารณาตรงนี้คืออารมณ์คิด คือใจนึกนึกตามความเป็นจริง ว่าการเกิดในโลกนี้มันพร่องตลอดเวลา คำว่าพอของชาวโลกไม่มี ก็ดูตัวอย่างพระเจ้าโกรัพยะ ท่านเป็นพระราชาแล้ว ปกครองเมืองนี้ก็อยากปกครองต่อไปทั้งโลก ในเมื่อความพอไม่มีความอยากก็เกิดไอ้ตัวอยากนี่คือตัณหา ตอนนี้พระรัฐบาลก็กลับมาถามพระเจ้าโกรัพยะ ว่าคนทุกคนที่เป็นเจ้าโลกก็ดีเจ้าของประเทศก็ตาม ทรัพย์สินมีมากมาย แต่อยากจะทราบเวลาตายมีพระราชาองค์ไหนบ้างไหมที่แบกเอาไปได้ เจ้าโกรัพยะบอกไม่มี ดังนั้นพระรัฐบาลบอกว่าโลกมีความไม่สุขแบบนี้ อาตมาจึงหนีบวช บวชเพื่อตัดความบกพร่องของจิต บวชให้พ้นจากความเป็นทาสของตัณหา และบรรดาท่านพุทธบริษัทก่อนภาวนา ก็ขอพิจารณาตามความเป็นจริง ว่าการเกิดมาในโลกนี้จิตไม่เต็ม อารมณ์มันพร่อง ถ้าเรามีไม่เคยมีทรัพย์สินเลย เราคิดว่ามีทรัพย์สินสักเล็กน้อยแล้วก็พอ ถ้ามีเล็กน้อยแล้วก็อยากจะมีปานกลาง มีปานกลางอยากจะมีมากกว่าคนอื่นมันไม่พอไม่จบ ความจริงว่าจิตนั้นพร่องเป็นท่ากับตัณหา ในการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด เป็นการปฏิบัติเพื่อความพ้นให้พ้นความพร่องของจิต และก็พ้นความเป็นตัณหาให้จิตมีกำลังพอ คำว่าพอก็หมายความว่าถ้าเกิดอีกกี่ชาติ ความทุกข์อย่างนี้มันจะมีกับเรา ทุกข์ที่เป็นประจำคือเกิดก็ทุกข์ ก่อนจะเกิดก่อนจะออกจากครรภ์มารดาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ออกจากครรภ์มารดาใหม่ๆช่วยตัวเองไม่ได้ความหิวเกิดขึ้นความกระหายเกิดขึ้นปวดอุจจาระปัสสาวะก็ตาม ต้องแสดงออกทางเสียงที่ต้องร้องพ่อและแม่จึงจะรู้ผู้เลี้ยงจึงจะรู้ ก่อนที่ร้องมาก็มีทุกขเวทนาอย่างหนักอันนี้เราอาจจะจำไม่ได้ ความหิวเกิดขึ้นเขาก็ไม่ทราบว่าหิว หิวหนักๆเข้ามันก็มีความทุกข์ นี่ตอนต้นของการเกิด เมื่อโตต่อมาก็มีทุกข์ต่อมีความต้องการมากขึ้น ถ้าไม่ได้ตามความสมหวังก็ทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเราก็ทุกข์ ความแก่ปรากฏขึ้นมาเมื่อไรแล้วก็ทุกข์ ทุกข์เรื่อยไป การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงก็ทุกข์ ถ้าเรายังไม่หมดจากกิเลสเพียงใดถ้าความตายเข้ามาถึงร่างกายนี้มันตาย แต่ว่าที่สมาในกายคือกายภายในมันไม่ตายจะเกิดในทุกขติมีนรกเป็นต้นแล้วก็ทุกข์หนักกว่านี้ ถ้าไปเกิดในสุคติคือสวรรค์เนี่ยผมก็สุขชั่วคราว หมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่ ขอทุกคนตัดสินใจขึ้นที่ว่าการทุกข์แบบนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกทำใจให้มันเต็ม คำว่าเต็มคือพอในการเกิด ขึ้นที่ว่าการเกิดเขามีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ขึ้นที่ว่าการเกิดในชาติต่อไปสำหรับเรามันมีเราจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาทุกคนก็ตามไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นทุกคนก็ตั้งใจให้ทานตามกำลังที่จะพึงให้ได้ เพื่อเป็นการตัดโลภะความโลภเป็นก้าวที่หนึ่งที่เราเข้าถึงนิพพาน จะตัดโทสะความโกรธด้วยการทรงศีล เพราะการทรงศีลนี่มีเมตตากรุณาทั้งสองด้วยการเป็นประธาน แต่เมื่อมีมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารยืนตัวที่ช่วยเยือกเย็นความโกรธก็น้อยลง ค่อยๆบรรเทา และตัดโมหะความหลงคือการหลงตัวเองไม่มี มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางและมีการแตกสลายในที่สุด ขณะใดถ้ายังมีร่างกายอยู่ขณะนั้นก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าในการต่อไปเตสังวูปสโมโข ตามที่พระอินทร์ท่านตรัสพระพุทธเจ้านิพพานว่าการเข้าไปสงบกายนั่นจึงเป็นสุขหมายความว่าเราไม่มีร่างกายต่อไป เราไม่เกิดเป็นมนุษย์ไม่เกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นพรหมเราต้องการนิพพาน ภาวะนี้ถึงเราไรที่เรียกว่าความสุขใหญ่ไปถึงเรามานั้นตั้งใจตรงเฉพาะนิพพาน นี่ขอบรรดาเป็นพุทธบริษัททุกท่านก่อนที่จะภาวนา ให้ตั้งใจพิจารณาที่ก่อนว่าการเกิดก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์การประกอบกิจการงานก็ทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์ ถ้าจิตใจจะสกปรกสกปรกด้วยกิเลส ตายไปแล้วก็จะมีความทุกข์ต่อคือเกิดในอบายภูมิและท่องเที่ยวไปในภพสงสาร นั่นขอบรรดาแต่พุทธบริษัทตั้งก่อนภาวนา ให้ตัดสินใจตามความเป็นจริงว่าขึ้นเกี่ยวกับความทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก สิ่งที่เราต้องการคือนิพพาน ถ้าต่อนนั้นไปก็ตั้งใจคิดว่าเราจะทานเป็นการตัดความโลภยังไม่ให้ไม่เป็นไรคิดว่าจะให้เป็นจาคานุติกรรมฐานเป็นฌาน ตั้งใจจะรักษาศีลเพราะมีคุณธรรมสองประการคือมีเมตตากรุณาทั้งสองประการเป็นเครื่องค้ำเป็นการทำลายโทสะความโกรธ หมดความหลงหมดเยื่อใยในร่างกายเป็นการตัดโมหะความหลงถ้าทุกคนปลงจิตได้อย่างนี้ แต่เวลาใกล้จะตายตัดสินใจเป็นนี้ทุกคนก็พ้นจากความทุกข์คือเตสังวูสมุทุโข ที่ว่าการเข้าไปสงบกายนั่นที่ต้องเกิดต่อไปไม่มีตอนนี้ไปพ้นดาแต่พุทธบริษัทหลายเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานเป็นกรรมฐาน